พระสารีบุตรเคยถามพระศาสดาว่าทำทานอย่างไรได้ผลใหญ่ได้อาน,นิสงส์ใหญ่และทำทานอย่างไรได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ยมว่าทำทานยังไงได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นอริบุคคลด้วยเคยมีคนบอกโยมไหมว่าทำทาน แล้ววางจิตยังไงจึงจะได้เป็นอริยบุคคลเอาไปวัดกันมาจน5้า0ปีแล้วเนี่ยอะไรนะปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไปไม่ใช่ตัวปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไปเนี่ยพระสัสดาตัดบอกกับภาษาลีบุตรว่าได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมิตตวสวัตติ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคามีไม่พ้นนรกกัมเดสานเปรตพิสัยอา้าวใครวางจิตแบบไหนอีกไหนดูซิจะตรงกับที่ผู้เจ้าตรัสไปเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดูให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไงอ่ะไม่หวังผลอ่ฮะ ทำแบบแบ่งปันนะคิดว่ายังไงคิดว่าอาเชิญข้างหลังยกมือให้ยังไงให้ด้วยความศรัทธานั่นเป็นทานของสัพป,ปริสทานคือทานของสัพป,ปบุรุษคนดีแค่หนึ่งข้อแค่นั้นนะ จริงๆแล้วมี5ข้อให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนและเห็นผลที่จะพึงมาถึงเราให้นี่ผู้เจ้าตรัสเอาไว้สัพุริสสถานหโยมได้ไปข้อเดียวก็ยังไม่ใช่นะอ้าวไปมาหลายอาจารย์แล้วนะนี่ไหนดูซิอาจารย์ไหนสอนว่าให้ทานแล้วเป็นอริบุคคลไหนตรงไหนอา่า ให้แล้วมีความสุขก็นี่ไงปลื้มใจปิติใจสมนัตใจได้เป็นปรณิมิตวสวัตตีนี่ไงจิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจสมนัตใจเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบกองหอมเนี่ยหลังจากตายแล้วเนี่ยย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปราณิมิตวสวัตตีเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นเป็นผู้กลับมาบาลีใช้คำว่าอาคามีนะอ่าเจนไม่ได้ความบริสุทธใจไม่คิดอะไรมันต้องคิดสัอย่างมันไม่คิดอะไรมันคิดยังไงเนาะจะให้นี่ไม่หวังผลไม่หวังอะไรใช่ไหมอ่าไม่หวังอะไรก็ ได้เป็นเทวดาสูงกว่าจาตุมหาราชิกะแต่ก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาถ้าพวกหวังเนี่ยหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้พวกนี้ได้เทวดาต่ำกว่าเขาเพื่อนเลยคือจาตุมหาราชิกะและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินสส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมากลับมาสู่นรกกัมเนรชาญปริวิสัยในสังสารวัฏเหมือนเดิม นี่ตัดกัสาลรบุตรนี่สองพกว่าปีที่แล้วผู้เจ้าพูดไว้อย่างนี้นะ,ะแาแเราเอาความจริงมาบอกเอ๊ะผู้เจ้าเคยพูดอะไรไว้เมื่อกี้ยมยกมือให้ทานยังไง <c oughs> อขอขอใส่ไม้หน่อยขอใส่ไม้หน่อยอเปิดเลยเปิดไม้รอไว้ให้เลย เสียงไม่ออกมาเนี่ยก่อนจะให้ก็ทดสอบกันสิทดสอบพูดเองก่นอนะให้เพื่อพระ,ะให้เพื่อฆ่าความตดดีในใจเพื่อฆ่าความโลภโกรธหลงครับแม่เข้าแก๊บมา้ินเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าอ่าจริงๆก็ยังไม่บทพิธีนนะยังไม่ตรงเป๊ะ แต่เป็นการตรงโดยนัยยะที่อธิบายมากขึ้นนะพระศาสดาเนี่ยไล่ลำดับอย่างนี้ลำดับแรกเลยพวกหวังผลในทานเคยให้แล้วหวังผลไหมหวังมีจิตผูกพันในผลไหมสลักชื่อกันเต็มเลยใช่ไหมอ่าโหตามนะไม่ได้เลยอ่าคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหมเคยคิดไหม โอเคไอพวกนี้ยบวยสุดเลยนะพวกนี้จะไปเป็นนี่ครูเจ้าบอกเนี่ยเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปลายที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปกมไฟแก่สมณะหรือปรามเขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะเมื่อสิ้นกรรมสิ้นลิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมา เป็นอาคามีสูงขึ้นไปเนี่ยผู้เจ้าบอกยังไงเขาไม่หวังผลไม่มีจิตปลูกพันไม่มุ่งการสั่งสมแต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดีเคยนึกไหมใหม้มันดีนะพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงแต่เมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผู้กลับมาสู่สังสารวัฏอีกเหมือนเดิม อีกพวกหนึ่งไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทํามาเคยไหมเคยอ่าไอพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามานะแต่หลังจากตายจากชั้นยามาต้องกลับมาสู่สังสารวาัฏรไม่พ้นนรกกัมเนศชาญเปลวพิสัยอีกพวกเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าเคยคิดบ้างไหม เออเป็นนักบวชไม่ได้หุงหาอาหารนะให้ซะหน่อยนะนะพวกนี้เป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะบางพวกก็ทำตามฤาษีในครั้งก่อนนะพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นนิมมานนรดีนะอีกพวกหน,นึ่งเนี่ยเพื่อความลื่มใจอย่างที่บอกไปเมื่อครูน่นี้นะไปเป็นเทวดาชั้นปรณิมิตาวสวัตติ พวกสุดท้ายเลยไม่หวังผลไม่ผูกพันไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณีนะไม่เพื่อความปลื้มใจปีติใจแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริหารจิตพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหม,มกายิกานังเทวานังและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิสินส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามี เป็นอริบุคคลได้ตอนนี้ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตทํำยังไงเพราะเขาได้เป็นอนาคามีเขาได้เป็นอริบุคคลคือเขาได้ทั้งผลใหญ่ไปเป็นเทวดาด้วยและได้อน,นิสงส์ใหญ่คือเป็นอริบุคคลด้วยนะก็แสดงว่าการให้ทานวางจิตแบบนี้เป็นอริบุคคลนะไม่ต้องหวังผลไม่ผูกพัน ไม่มุ่งการสั่งสมและอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นะและการคิดทุกแบบไม่เอาแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตและปรุงแต่งยังไงเอ่ก็ต้องไปสู่ที่โยมคนนี้เขาพูดว่าวางจิตละความเจริีพู้เจ้าตรัสบอกโสดาบันให้ทานแบบโสดาบันให้ยังไง โยมต้องมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเป็นผู้มีใจปราศจากความประหนีอันเป็นมนทินมีจาค่าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยกันให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนพวกนี้เป็นอริบุคคลโสดาบันผู้เจ้าบอกเธอมีคุณธรรม4อย่างเนี้ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนีย่อมได้โสดาบันบุคคลตามที่ตรัสไว้กับช่งางไม้ในพระสูตรนี้เห็นนะแต่นั้นคำพระศาสดาของเราเอาไว้ใช้ในการวัดสอบความถูกต้องและจะทำให้เรารู้เทคนิคแงม่มุมในการกระทำอย่างเดียวกัน ยมวางจิตผิดยังเป็นปุถุชนยมวางจิตถูกเป็นอริยบุคคลก็ให้เท่ากันแต่คนนี้เป็นอริยะไปแล้วนะเพราะวางจิตถูกต้องนี่คือประโยชน์ของการรู้พุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรง